สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาล ทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โหจำเป็นซะแล้วนะฮะต้องรื้อเครื่องให้ พระอาจารย์นะฮะ พระอาจารย์ มัดมือชกมาแล้วนะฮะ บอกให้ดูอาการนี้ให้หน่อย GX 35นะฮะเครื่องจีนแดงนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ GX 35คือตัวสิทธิบัตรหมดอายุแล้วนะฮะสิทธิบัตรการประดิษฐ์ OHC Valve นะฮะตัวนี้ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ OHC Valve 20 ปีนะฮะ หมดอายุนะฮะ แต่ว่าเครื่องหมายการค้า Honda เนี่ย ยังมีอายุอยู่นะฮะ คือเครื่องหมายการค้าเนี่ยต่ออายุไปได้เรื่อยๆนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ ยี่ห้อนู้นก๊อปยี่ห้อนี้ไม่ได้ คือสิทธิบัตรเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย มันมีอายุนะฮะ ถ้าไม่มีอายุก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ ยกเว้นว่าจะต่อยอด อย่างเช่น Desmodromic Valve นะฮะ แล้วก็เป็น ก็คือวาล์วของดูคาติ วาล์วไม่มีสปริงนะฮะเป็นลูกเบี้ยวดันไปดันกลับ เป็นลูกเบี้ยวดันปิดเปิดวาล์วนะฮะ วาล์วไร้สปริง Desmodromic Valve ของดูคาติ แล้วก็มีรุ่นอะไรนะ ดูคาติพวก Panigale V4R พวกนี้จะเป็น Desmo CDC นะฮะ เป็นวาล์ว พัฒนาขึ้นไปอีกจาก Desmodromic Valve นะฮะ ก็คือสิทธิบัตรก็จด สิทธิบัตรการประดิษฐ์ก็จดต่อยอดขึ้นไปอีกนะฮะจาก20ปีก็จดต่อยอด Desmo CDC ขึ้นไปอีกก็เป็นอีก20ปี นะฮะ ก็เป็น Desmo CDC นะฮะ คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์เนี่ยมัน เหมือนเราวิจัยขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จดสิทธิบัตรต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ อะไร คือสิทธิบัตรของดูคาติ จะ คือมันก็เหมือนกับการให้เกียรติด้วยนะ เหมือนหนทางการตลาดด้วยเพราะว่า เจ้าอื่นก็ไม่ไปยุ่งไม่ไปก๊อปนะฮะ เหมือนคุณไปทางเนี้ยคุณก็ไปทางนี้เลยนะฮะ หรือไม่งั้นก็เป็นวาล์วพวกเฟอร์รารี่ วาล์วไร้สปริงแบบใช้ pneumatic อ่ะใช้ลม พวกรถสูตร1 F1 อะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือใช้ pneumatic ใช้ลมผลักเข้าออก ก็ไปอีกระบบหนึ่ง ก็สุดๆเหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้ก็คุยแค่นี้นะฮะโอ้โหเขาบอก ความรู้เยอะ <laughs> ต้องปฏิบัติให้เห็นด้วย ก็คือตัวเนี้ยมันไล่ระบบไฟนะฮะ ก็ไล่ไปแล้วนะฮะ แต่ระบบน้ำมันคาร์บูเรเตอร์ วาล์วเขาเรียกอะไรอะ แผ่นไดอะแฟรมนะฮะตรงนั้นยังไม่ได้ไล่ แต่ตรงนี้ต้องสงสัยว่าไปเอาน้ำมัน2จังหวะ มาใส่4จังหวะไหม นะฮะ คือเอาน้ำมัน2จังหวะเนี่ยมาใส่4จังหวะนะฮะ มี auto lube อยู่ แบบนี้นะฮะ เนี่ยน้ำมัน2จังหวะเนี่ย ผสม auto lube แล้วนะฮะอันนี้ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์91นะ อันนี้คือผสม auto lube แก๊สโซฮอล์95ผสม auto lube นะสีมันจะเป็นอย่างนี้นะ คือในบ้านเนี่ยจะไม่ใช้แก๊สโซฮอล์91เพราะว่ามันจะไปสับสนกับไอ้ น้ำมันแก๊สโซฮอล์95ผสม auto lube แล้วมันจะเป็นสีเขียว นะฮะคือเรื่องของเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ คือในบ้านไม่ใช้เลยแก๊สโซฮอล์91เพราะมันจะมาเกทับมันจะมาทำให้สับสนอะในบ้านอะ เนี่ยคือน้ำมันผสมเนี่ย นะฮะ แล้วเอาไปใส่เครื่องสี่จังหวะ แล้วทำไมรู้ไหม วาล์วกระด้างนะฮะวาล์วค้าง ก็คือมันเป็นเขม่าจนวาล์วล็อกอะนึกออกไหมฮะ คือเรื่องของเรื่องอะเขาไม่ได้หวังให้หล่อลื่นลูกสูบ ในระหว่างการเผาไหม้นะฮะของเครื่องสองจังหวะ แต่ดันทะลึ่งเอา ไอ้น้ำมันผสมอะ auto lube อะ2ทีอะไปใส่สี่จังหวะ ไปหล่อลื่นวาล์วไอดีซะงั้นหล่อลื่นวาล์วไอเสียซะงั้น คือเรื่องของเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวเลยวาล์วไอดีไอเสียเขาไม่ได้การต้องการการหล่อลื่น นะฮะน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นหลอดวาล์ว มันก็ทำให้หลอดวาล์วลื่นไถลเท่านั้นเอง เขาใช้แต่น้ำมันเครื่องล้วนๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำมัน2ทีอย่าไปยุ่งกับเครื่องสี่จังหวะนะฮะ เตือนไว้เลยนะฮะอย่าไปเติมอย่าเอาไปยุ่ง ถึงเติมไปแล้วเททิ้งนะฮะ เทเก็บไว้ก็ได้เอาไว้เติม2จังหวะแต่เทเก็บไว้มันก็ผสมเจือจางเกินไปเดี๋ยวไปเติม2จังหวะสูบติดอีกมั่วเข้าไปใหญ่ เทเอาไว้ อะไรเช็ดหัวเทียนล้างหัวเทียนประมาณนั้นโอเคนะ แล้วก็ไปต่อเลย แกะนะฮะ แกะ งานแกะนะฮะ ชอบแกะชอบรื้อ ก็ ต้องสงสัยนะฮะว่าวาล์วกระด้าง ก็คือวาล์วค้างอ่ะไม่ใช่วาล์วกระด้างหรอกคือ น่าจะเป็นเติม auto lube เข้าไปแล้วแบบ คือโดนครั้งเดียวไม่เท่าไหร่นะ คือเป็นแบบลักษณะที่ว่าไม่สนอะน้ำมันเบนซิน2ที น้ำมันแก๊สโซฮอล์ผสม2ทีก็เอามาเติมเครื่อง4จังหวะได้คือไม่สนอะนะฮะเป็นประมาณนั้นจนทำให้เขม่ามัน ไปล็อกวาล์วให้วาล์วยันนะฮะวาล์วค้าง ก็เดี๋ยวเปิดฝาสูบนะฮะถ้าเช็คตรงนี้ แล้วไม่จบก็คืออาการหนักแล้วล่ะ น่าจะเป็นคาบูแผ่นไดอะแฟรมนะฮะตรงนี้ยังไม่เคยเปิดนะ คือ เรื่องของเรื่องเนี่ย จะไม่พยายามที่จะไล่จากข้างนอกไปถึงข้างในนะ แต่พอเช็คหัวเทียนไฟกระโดดแล้วก็ คาบูก็ไม่เคยมีการแกะหรือเนี่ย ก็จะเช็คฝาสูบนะฮะ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดไว้อยู่เหมือนกันว่า มีส่วนด้วยนะ ว่า เป็นไปได้ไหมตัวกวนา governor เนี่ย ของตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายพาน timing อ่ะ สายพาน timing จะมีกวนานะหรือ governor เนี่ย ที่มันจะ เตะ คือแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ไม่พอเนี่ย มันก็จะทำให้เปิดวาล์วค้างตลอดเนี่ยตัวเนี้ยมีส่วนนะฮะ ก็ ของก๊อปอ่ะมันก็จะมีส่วนนะที่จะ ตัวไอ้ governor กวนา ภาษาบ้านๆก็กวนาแหละ คือไอ้ตัวแรงเหวี่ยงหนีศูนย์อ่ะ ไปเตะวาล์วเปิดให้ คือมันแรงเหวี่ยงมันไม่พอ มันก็เลยเปิดวาล์วค้างไว้ตลอดนะฮะหรือกลไกมันผิดเพี้ยนมันก็ทำให้เป็นปัญหาได้นะฮะ อีกอย่างที่สองคือ น้ำมันแก๊สโซฮอล์นะฮะ มีแอลกอฮอล์นะฮะ เท่าไหร่นะ มีคือแอลกอฮอล์ในรูปแบบของเอทานอลเนี่ยนะฮะที่ได้จากพวกมันสำปะหลังพวกอ้อยเนี่ยที่ผสมไปในน้ำมันเบนซินเนี่ย ไอตัวสารตัวนั้นอ่ะมันเป็นแอลกอฮอล์นะฮะมันไปกัด มันไปทำปฏิกิริยากับพวก ลูกยางแผ่นไดอะแฟรมอ่ะ พวกยางแผ่นไดอะแฟรมอ่ะ ทำให้ยางฉีกขาดนะฮะ ทำให้ยางเปื่อยเกิดการละลายเกิดการบวม ยิ่งคาบูปลอมเนี่ยคาบูก๊อปไม่ใช่คาบูฮอนด้าเนี่ยโอ้โหปัญหานี่มาเยอะ มาเต็มๆนะฮะแต่ตรงนั้นไปไล่ตอนสุดท้ายนะฮะ แต่ไม่รู้ล่ะแกะตรงนี้แล้วถ้าไม่เจอผมก็ คิดว่าคาบูนะฮะเพราะว่าคาบูนี่ ยุ่งยากมากเลยไม่มีใครทำได้ นะฮะก็ดูคลิปท่านที่เคยซ่อมนะฮะ ไอแผ่นไดอะแฟรม ของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็มีบางท่านอาจจะซ่อมได้นะฮะ คือเครื่องตัดหญ้ามันจะต้องสูบน้ำมันนะฮะจากข้างล่าง นะฮะขึ้นมาข้างบนถ้ามอเตอร์ไซค์ถังน้ำมันจะอยู่ข้างบน นะฮะ ถ้าไม่ใช่รุ่นหัวฉีดนะ ถังน้ำมันจะอยู่ข้างบน แล้วใช้แรงดึงดูดของโลก ดึงเข้าไปที่ ห้องลูกลอย ตรงนั้นมันจะไล่ง่าย ถ้ายิ่งเป็นแผ่นไดอะแฟรมแล้วแบบมีไอในจังหวะดูดอัดเนี่ยใช้จังหวะของลูกสูบดูดน้ำมันขึ้น นะฮะดูดเป็นปั๊มแยกแยกแยกขึ้นไปไปเก็บกักเก็บในกระเป๋อนะฮะ ตรงเนี้ยโอ้โห สุดๆนะฮะ คือมันจะต้องชัก ใช้จังหวะดูด ชักน้ำมันขึ้นมาเก็บในกระเป๋อ ด้วยแผ่นไดอะแฟรมอ่ะ <laughs> ยิ่งยากเข้าไปอีกผมถึงอยากให้เล่นของแท้เพราะ Honda แท้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องคาบูอ่ะเรื่องลูกยางเนี่ยทนทานเอทานอลทนทานการกัดกร่อนของแอลกอฮอล์อยู่แล้ว นะฮะ ก็ แกะกันเลยนะฮะ เขามัดมือชกมาต้องแกะ โอ้โห โอ้โห สุดยอด เกลียวเข้าเกลียวออก ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ โอ้โห แน่นมากอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันแน่นขนาดนี้ โอ้ยมันอัดแน่นขนาดนี้เลยเหรอ เสี่ยงมากฮะ อุ้ย โอ้โห หกเหลี่ยมโกเก้นเอ้ยหกเหลี่ยมคิงโทนี่เปิดไม่ออกอ่ะ น่าแปลกไหมล่ะ หกเหลี่ยมยังเอาไม่ออกอ่ะ โอ้โหขันกันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห คิงโทนี่ จะรอดไหมเนี่ย โอ้รอดเว้ย แหม ไม่เคยแกะจริงๆเนี่ย คิงโทนี่ ได้แล้ว คิงโทนี่แทบแย่เลย แน่นเปี้ย นานๆนะฮะได้จับ อุปกรณ์ ได้จับงานช่างบ้างนะฮะ ทฤษฎีเยอะจัดนะฮะ โอ้โห ปฏิบัตินี่ไม่เฟี้ยวเลย อธิบาย อย่างเดียวไม่ได้ ต้องปฏิบัติด้วย คือเรื่องของเรื่องมันจับกล้องคนเดียวนะฮะ แล้วบางทีมือเปื้อนๆก็ไปแตะสวิตช์แตะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับงานช่างบางทีก็ไม่ค่อยอยากอัด อัดไปก็มัน สกปรกนะ <laughs> สกปรก มันก็เลยดูวุ่นๆไปหน่อยอ่ะ มันต้องการสมาธิไปประมาณนั้นอ่ะ อุ้ย อุ้ย ถือว่าโอเคนะ โอ้โห อุ้ย ไม่ธรรมดา โอ้โห มีอะไรระบบอะไรวุ่นวายเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ ยอมรับเลย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่ามันไม่ธรรมดา นะฮะ งานป้ายนะฮะ โอ้ก๊อปเกรดเอนะฮะ โอ้โห มีลูกยงลูกยางอะไรแบบ เนียนๆเลยฮะ โอ้โห มีอะไรตัวกรองอะไรต่างๆเนี่ย ที่ฝาสูบอ่ะ สุดยอดเหมือนกันนะ ถือว่าไม่ ขี้เหร่อะ งานป้าย อุ้ย เสียงลมออก ก็โอเคนะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ governor อ๋อ ก็คือมันเหวี่ยงมากๆ แล้วลูกเบี้ยวมันจะ เตะตัวนี้ออก อ๋อ วาล์วน่าจะไม่ยันนะฮะ ก็หลังจากตรวจเช็คนะฮะ ก็คือ ตัวของกาวนาเนี่ย governor เนี่ย ก็คือใช้งานปกตินะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็คือตัว governor เนี่ย ตัวเนี้ย มันจะกดไม่ลง ก็คือพอแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางมากๆเนี่ย คือเครื่องได้รอบนะฮะ เท่าไหร่อ่ะ 900 รอบต่อนาทีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ นะฮะ มันก็จะ กาวนาก็จะเหวี่ยงนะฮะ มันก็จะหลบเข้าไป นะฮะ ตอนนี้กาวนามันจะมีเดือยนะฮะ ในจังหวะที่ ID ปิดเนี่ยกาวนามีเดือยนะฮะ มันทำให้จังหวะที่ ID ปิดกาวนามันไปเปิด ก็คือเดือยตัวนี้ไปเปิด เพื่อให้มันดึงเชือกสตาร์ทได้ นะฮะ ดูนะฮะ เนี่ย ไม่งั้นมันจะดึงเชือกสตาร์ทไม่ได้นะฮะ มันเหมือนกับถ้าเป็นรถคูโบต้าเนี่ย นะฮะ มันก็คือตัวเดือยตัวนั้นอะ เดือยกาวนาเนี่ยที่เป็นคานดีดเนี่ย นะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะผมงัดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เหมือนยกวาล์วในเครื่องคูโบต้าเครื่องยนต์คูโบต้านะไม่ใช่รถไถคูโบต้านะ เครื่องยนต์คูโบต้าเดินตามเนี่ยเหมือนยกวาล์วเนี่ย เห็นไหมฮะพอแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางมากๆปุ๊บมันก็จะเหวี่ยงออกนะฮะ ตัวเดือยนี้ก็จะหลบ เห็นไหมฮะ คราวนี้ระบบวาล์วก็ปกติปิดเปิดปกตินะฮะ คือตัวนี้ทำงานปกตินะฮะ แต่ไปต้องสงสัยว่า เนี่ย ตัวกระเดื่องเตะตัวเนี้ยนะฮะของทางไอเสียเนี่ย มันค้างนะฮะ เดี๋ยวดูทางไอเสียมันค้างนะ เนี่ยมันไม่ขยับ มันไม่เตะตามลูกเบี้ยวนะฮะ แล้วตรงนี้มีขี้ตะกันนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเป็นคลิป2นะฮะ EP 2ต่อนะฮะแต่ตอนนี้วิเคราะห์ไปก่อน คือน้ำมันอาจจะไม่ค่อยขึ้น หรือว่าใช้น้ำมันที่สกปรกเอ้ยไม่ใช่สกปรกนะฮะ เห็นไหมฮะ หรือไม่งั้นน้ำมันวิสาดไม่ขึ้นหรือไม่งั้นก็น้ำมัน2ที จุดระเบิดเป็นเขม่าแล้วมาเป็นตะกันแถวแถวเนี้ย เห็นไหมฮะ วิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงเนี้ยคือเข้าใจแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะอาจจะล้างคือใจจริงๆไม่อยากผ่าเครื่องนะ อาจจะเอาน้ำมันหยอดน้ำมันที่ผมซื้อมาแหละตั้งแต่คลิปแรกๆน้ำมัน Honda หยอดน้ำมันใหม่ๆหยอดแล้วก็เช็ดๆล้างๆแล้วก็งัดๆง้างๆ ให้เขากลับมาใช้ได้ก่อนนะฮะ ก็ให้เป็น EP ต่อไปนะฮะ เนี่ยมันห่างเห็นไหมฮะมันไม่ขยับได้เลย นี่เห็นไหมฮะนี่ไอ้นี่กระเด้งได้เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ แต่ไอ้นี่มันตายแล้ว <laughs> วาล์วน่าจะล็อกนะใช้น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันผสมนะฮะ จนวาล์วค้างนะฮะเป็นไปได้ จะพยายามไม่ผ่าเครื่องนะฮะ เดี๋ยว EP นี้จบก่อนนะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายกวาลาไปก่อน สวัสดีครับ แหม ใช้ CNC วิศวกรรมย้อนรอยนะฮะโอ้โห หล่อสำลอกทราย หล่ออลูมิเนียมสำลอกทรายนะฮะอลูมิเนียมอลลอยด้วย สำลอกทรายโอ้โหสวยงามนะ ฝีมือยอดเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้อธิบายกวานลาไปก่อนสวัสดีครับ